New construction options.
นี่ไปบ้าสิงคโปร์ตามมันป่ะเนี่ย
เออสิงคโปร์
อื้อหือ
Construction
เอออาจจะดีก็ได้
เอออาจจะดีก็ได้
New construction options.
ไอซีโฮ
เสียชื่อหมดไปเชื่อมัน
Building.
โอ้โหดีจริงว่ะ
New construction options. Unit ready. Construction complete.
ไปยึดตรงกลางไหม
ไม่รู้ดูสถานการณ์กันไปเลย
ให้มันยึดก่อน
เนียแม่งเออ
Construction complete. Construction complete.
เร็ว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 เยี่ยก้าวเดียวเออเออ
เออ
Building captured.
เอาไปบุกให้ชนะแล้วนั่น
เออ
Construction complete. New construction options. Building.
No armor's too tough.
Construction complete.
Not a tank I can't
เบียร์พิซึมมานะปิ้วปิ้วกระจาย
เออ
เยียตรงกลางประจำ
Building.
เดี๋ยวต้องรีบออกฮอเว้ย
No armor's too tough.
Construction complete. Unit ready. Building. New construction options. Insufficient funds.
กองหลังบ้านเนี่ย
Unit promoted. Our ally is under attack.
มาแล้วโอ้โหเจอป้อมไอ้นี่ด้วย
บังเกอร์เลยวะ
เออ
Unit speed upgraded.
เจอของดีด้วยเออเจอย้อยกูหน่อยป่ะล่ะ
On hold. Cancel.
No armor's too tough.
พี่ย้อยนี่พี่ย้อย
Spy plane ready.
เฮ้ยฮอมา
ก็
มาเดี๋ยวเพื่อนถอยล่วงขี้กิ้งเลยนะมา
มันจะไปยึดนั่นนั่นเฉย
นี่เป็นไงอะไรอะไรอะไร
สปายสปายได้ด้วย
วายยานะ
โอ้ยง่ายๆเลยเว้ย
เหี้ย
ตัวงานเข้าละเราลองเราลองว่า
Building.
เออต้องต้องเออว่ะลืมนึก
Unit ready. Our ally is under attack. Spy plane.
เอารถถังมาแล้วเว้ย
Unit ready. Construction complete.
โอ้มันมาเอาคืนละ
อ่ะไม่เป็นไร
ตังค์แม่งหมดเว้ยเฮ้ย
Building.
Do you have a plan? Cutting path. Making track. Maneuvering.
Unit lost.
ไอ้โหหมากัดไอ้สัตว์ตกใจหมด หมามันอยู่หลังหลังฐานรถถังพอดี
Training. Unit ready.
เนี่ยมันเหยียบไม่เป็น
On hold.
ทำไมทำไมไม่มีตังค์เลยวะ
Cancel.
เออ จนมากเลยแล้วเนี่ย
No armor positive. They got to get through me first.
เร็ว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 อีกทีเดียว เออ
Unit ready.
มึงจนแน่มึงน้ำมันหมด
Construction complete.
โอ้ยเหี้ยตังค์ก็หมดโอ้ไอ้เฮียสปายก็ไม่ออกมาสักทีงชิบหาย
ออกกันไปสามบ้างสีแดงมาเว้ย
Building.
โอ้ไอ้เฮียปิดแก๊ปอีกมองไม่เห็นเลย
Select target.
ใช่
Construction complete. Construction complete. Building. Player defeated.
อื
Construction complete.
ม
Building. Cannot deploy here.
ของหน้าบ้าน
โอ้ไม่เสี่ยงไปหรอก
Unit.
ไม่ก็ตรงนั้นแหละที่บอกอะ
Unit promoted. Unit ready. Building.
โอ้แม่งสร้างรั้วแล้วพี่ยิงรั้วทิ้ง
ฮะ
Unit
ยิงรั้วให้ทิ้ง
For a hailstorm. All systems operational. Looking for clearing.
Unit ready.
โอ้กว่าจะพังเอาเลย
On hold. On hold.
อ้อมหน่อยอร่อยแน่
ไอสัตว์ยึกอีกควายเอ้ยเอ้ย แม่งยึกไงมันเสียจังหวะหมดเลยหาย
Making track.
ไม่ตังค์ไม่มีเลยวะ
Unit lost.
เอ้ากดแซดไม่ติด
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยพี่ซึมใจเย็นเพื่อน โอ้
กองหลังบ้าน
รุ่นใจไอ้เหี้ยจนวะแต่จะตายตรงนี้แหละ
จะตายตรงโจรนี่แหละใช่ไหม
เออ
Building. Unit ready.
มันถ้าไอ้สามบังนะเข้ามาตายเลยนะ
ไม่ตายไม่ตาย
ปิดรั้วอีกหน่อยเด้ปิดรั้วอีกหน่อยเด้
Building.
เดี๋ยวเดี๋ยว
Unit ready.
ตีล็อกมาแล้วไป
Select target.
Construction complete. Building. Unit ready.
อะไรลูก เออเพราะนั้นก็อย่าซน
Unit ready.
เอาไปลงไม่ได้แล้ว
เออเอออย่าซน อย่าซนกับย่า
Unit ready.
Waiting order. Efficient and clean. Waiting order. Efficient and clean.
Unit ready.
Ready for deployment.
Building.
อ๋อมันสร้างน้ำมันได้นี่หว่า
Spy
เอ้า
ready.
เพิ่งรู้นะ
Construction complete.
เออ
Unit ready.
ตายแล้ว
Building.
เล่นมากี่ปีแล้วเนี่ย
Player Construction complete.
เยี่ยมแมปหมบไม่ได้เปิดเลยลกจัด
Ready, comrade. Vehicle reporting. Ready, comrade.
มันยึกไว้เฮ้ย ไม่ดีเลย
Building. Unit
อ่า
เอ
ready.
อแม่เปิดแล้ว
เปิดโลกนะ
กว่าจะกว่าจะเปิดให้กูได้ อ้าวตอนนี้เปิดใหญ่เลยอ่ะ
Unit ready. Construction complete.
โอ้สามบังแล้วมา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 
Construction complete. Unit ready. Unit ready.
โอ้หอขยายสองเกาะแล้วนี่หว่า
เออไอ้แดงไอ้เขียว
หัวเล่นดีที่หาย
โอ้โหดจัด โหดจัดโหดจัด
Speed upgraded. Unit ready. Unit ready.
ไอ้ตรงเกาะที่มันขยายมันมีอะไรบ้าง
Spy plane
ไม่มีอะไรมีมีฮอกับคีรอฟคันอโพคาลิปสามบังสามคัน
ไปไหมไปเก็บมันก่อน
โอ้ยไม่ได้หรอกไอ้แดงสามบังเยอะ แย่มันไหนจะแย่มันตรงนี้อ่ะ
Efficient and clean.
นี่เป็นไง
Reading meters. Positive.
นี่เรียกตีนให้แล้วพี่ สอยอ่ะ
Ready.
อย่ารถสอย
Unit lost.
Unit ready.
เฮ้ยอย่าไปอยู่ใต้คีล็อบอย่าไปอยู่ใต้คีล็อบ
เดี๋ยวเดี๋ยวมันมัน control กับไอ้นั่นงง
ยิงพลังงานนิวเคลียร์มันทิ้งเลย
เฮ้ยเฮียเอ้ยไม่เห็น หมดเลยกู
ไม่ได้อยากไปเสือไก่นี่นะ
เออ ไม่แต่แย่
Unit ready. Unit promoted. Unit lost. Unit ready. Unit lost.
อย่าไป เข้ามาหลังบ้านเลยนะหลังบ้านมันโล่ง
Unit ready.
เออ
Unit promoted. Unit ready. Unit lost. Unit ready. Unit armor upgraded. Unit ready.
กล่องซอกข้างหลังนะเนี่ย
Building. Unit ready. Building. Unit ready.
โอ้โหไอ้นี่แม่งยิ่งใหญ่จัดเลย
อ่า
Unit ready. Unit lost. Building. Unit ready.
มันมียศอ่ะเราไม่มียศอ่ะพูดยาก
เออไอ้เหี้ยนั่นน่ะงั่งให้มันเข้า ตายเว้ย
Our base is under attack. Unit ready. Unit ready. Unit lost. Unit ready.
จะต่อพลังงานนิวเคลียร์มา
Unit ready. Building. Unit ready.
มีเงินเยอะไปสร้างมา
Ready. Construction complete.
สองบาทอย่างเงี้ย นาดจิต เออเปิดแม่งเข้าไปโล่ง
โอ้ความสอยมานั้นนี่ไม่มีเยอะนี่หว่า
Select target. Unit ready. Building.
Unit ready. Construction complete. Unit ready.
โอ้โหแม่งยิงใหญ่
คนวาร์ป คนวาร์ปช่วยได้นะ
ช่วยทำอะไร
วาร์ปใส่ฮอที่มันนั่งไง
อ๋อมันเงินมันไม่ได้ขนาดนั้นนะแต่จะเล่นอย่างนั้นนะ
เออแต่ผมมีเรื่อยๆอยู่นะ
มันเรื่อยๆแต่มันไม่ได้ขนาดนั้นไง
All systems operational.
ที่จะทำอย่างนั้นให้มันประสบผลสำเร็จได้
Artillery.
Unit ready. Spy plane ready.
กล่องหลังบ้าน
Unit ready. Unit ready.
อืม โซเวียตสีเขียวมีทั้งพันธมิตรมีทั้งโซเวียต
Unit ready. Unit ready. Building. Unit ready.
ต้องปล่อยส้มแล้วกันเดี๋ยวมึงไปยุ่งกับส้มแล้ว
Our ally is under attack.
โอ้โหแม่งเก็บยศได้ตะพึดตะพือเลยสีเขียว
Unit ready. Unit promoted.
ก็มันวิ่งเก็บแต่ยศเนาะ
เออ
Building. Construction complete. Unit ready.
Airborne artillery.
Construction complete.
Let's take over the area.
Unit ready.
Looking for clearing.
Insufficient funds.
Ready for deployment. Give them some pepper. Ready for deployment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 .
Unit lost. Unit ready.
มันพี่อะเนี่ย
หึ
ไอ้โพคาลิปมาแล้วถามบ้างเอาออกมา
Unit lost. Unit ready.
แม่งแรงชิบหายเลยสามบั้งอันนั้น
Siege chopper checking in. Time for a hailstorm.
Unit ready.
แม่รำคาญเปิดโลกแล้วเนี่ย
Ready for deployment.
Unit promoted. Unit ready.
We've got the big gun. Deploying cannon.
นั่นไงระเบิดติ๊กตอกไว้
โอ้ยแม่งเล็งตก ไอ้ไหนเล่น
Ally is under attack.
โอ้โห
Checking in. All fire at will.
นี่ไอ้ พี พี เอส ไปวะเนี่ยสีแดงอะ โอ้โห หมู่บ้านหม้อเลยนะเนี่ยข้าง หลังเนี่ย
Our base is under attack.
โอ้โหเฮียนั่นไงพูดไม่ทันขาดคำ
เอา เอาคนวัดไปไปไปยืนรอตรงไอ้ปั๊มน้ำมัน
ไอ้เฮียเอ้ยอยู่ไหนแล้วเนี่ยคนวาร์ปผมเนี่ย
Unit lost.
วิธีแก้ทาง
Unit promoted.
โอ้โหเดี๋ยวเดี๋ยวสร้างใหม่ยาวๆเลยอะไรหายวะ
Select target.
We've got the big gun.
Unit lost. Unit promoted.
มาอีกแล้วก๊อกแก๊กก๊อก แก๊กมาอีกแล้ว
Our ally is under attack.
เออต้องมีต้องมีคนวับกระจาย
Unit lost.
เออผมแบตเตอร์แลบผมแตกอะเนี่ยแป๊บไอ้เฮียเล่นทันแรกกูแล้ว
Unit promoted. Unit lost.
มาละพวกเขาเลยมาข้างหน้า
Our base is under attack. Unit lost.
Fire at will. Airborne artillery.
Unit lost. Unit promoted. Our base is under attack. Unit lost. Our ally is under attack.
Vehicle reporting.
Unit lost. Building. Spy plane ready. Building. Unit lost. Our base is under attack.
ก็จะไม่ รอด
ไปแล้ว
Construction complete.
แต่มันก็หมดไปเยอะนะ
Unit lost. Unit promoted.
เอามาหมดเลยอะรถถังมันอะ
Unit lost. Our base is under attack.
เออ
เอาไว้ไอ้ส้มเอา เอาแล้วเว้ย
Our ally is under attack.
โอ้โหไม่อยู่กิตลี่
เออ
เวร กรรมเข้าไปทำอะไรนะเพื่อน
Unit ready. Unit lost.
ก็ไปแหกหมดอะเจออโพคาลิปสามยศ จีจี
Ore miner under attack.
โอ้ทรงนี้ไม่ต้องสืบแล้วนะ
Unit lost.
มันขยายสองก่อไปแล้ว
Player defeated.
ยังไงก็แหก
Battle control terminated.